กินกาแฟบ่คอฟฟี่ กินบ่กาแฟนี่ กินบ่กาแฟนี่ หาวนอนแล้วบ่ หาวนอนแล้วบ่ อืม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆที่เถียงนาบ่าวรันนี่ครับผม กับบรรยากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะ เดี๋ยวเช้านี้ ดื่มกาแฟก่อนนะผมวันนี้นี่ได้ใส่กุ้งไว้อีกแล้วนะครับ อี พี นี้ ก็ใส่สลับวันเนาะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ นะเดี๋ยวลุ้นกันครับผม เดี๋ยวดื่มกาแฟก่อนนะครับ หาอะไรร้อนๆเข้าสู่ร่างกายก่อนนะครับ ตอนเช้านี้หนาวนะครับผม บารานี่ตื่นมาแต่เช้านะครับ มา ทำอะไรหลายๆอย่างเนาะที่เถียงนา หนาวนะครับ ตอนเช้าๆ รู้สึกว่าเย็นๆนะครับ แต่พอสายๆมาก็ ร้อนเหมือนเดิมนะครับ ช่วงกลางคืนเมื่อคืนก็ถือว่าเย็นนะครับ ลมพัดเมื่อคืน ร้อนๆหนาวๆครับช่วงนี้ แต่วันก่อนนะร้อนมากครับผม มา เดี๋ยวดื่มกาแฟแล้วก็จะไปดูตุ้มดักกุ้งครับผมที่ใส่ไว้ที่สวนป้านะครับ จะหมานบอเช้านี้นะครับ พาเดี๋ยวดื้อพูน <laughs> พูน ความดื้อเนาะ ความดื้อเถอะเนาะ ความดื้อเถอะเนาะเนาะ ดื้อเถอะเนาะนั่งลงแล้ว นั่งลง ไปคอฟฟี่เร็วหมานบอ มาอันแรกครับผม ที่ใส่ตุ้มไว้เมื่อวานนะครับหมานบอ โอ้หอยเชอรี่ครับผมได้กุ้งอยู่ เอ่อสิบกว่าตัวนะครับอันแรก ไม่หมานเท่าไหร่ครับผม มาอันนี้ก็จะเอาหอยเชอรี่ออกก่อนเนาะ โอ้คอฟฟี่กันมาบ่ คอฟฟี่มาด้วยนะครับวันนี้ ตุงตุยพักผ่อนเนาะตุงตุยเนาะ เปลี่ยนกันมาเนาะ ไปเร็ว เมื่อวานตุงตุยมาใส่ด้วยแล้วนะครับ มีแต่หอยเชอรี่เนาะ เอาหอยเชอรี่ออกครับผมไม่เอานะครับหอยเชอรี่ เอาอันแรกถือว่าได้อยู่ครับผม นิดนึงประมาณสามสิบตัว มาเอาวางไว้ก่อน ไปคอฟฟี่เร็ว ไปไปไป มานบออันนี้ ไม่รู้ว่าจะมีคนมาแอบดูหรือเปล่านะครับ กลัวแต่คนมาขโมยครับผม เพราะว่าบ่าวรันนี่ใส่ไม่ได้จมน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยชาวบ้านจะ มาเลาะๆหาอยู่หากินนะครับ โอ้ ถือว่าได้อยู่ครับผมอันนี้ ประมาณ เยอะอยู่นะครับอันนี้ ถือว่าหมานนะถ้าได้แค่นี้ถือว่าหมานนะครับ มันบอกคอฟฟี่ นั่น อันนี้หอยไม่เอาครับผม เพราะว่ามัน <laughs> ลูกเล็กเนาะแล้วก็มีเยอะมากครับแถวบ้านบ่าวรันนี่ สำหรับหอยเชอรี่เนาะแต่ว่าหอยโข่งนี่ไม่มีนะครับ สูญพันธุ์ไปแล้วครับผม จะมีก็แต่หอยเชอรี่นี่แหละนะครับที่ยัง หลงเหลืออยู่นะครับ กำจัดยังไงก็ไม่หมดนะครับสำหรับหอยเชอรี่ โอ้ เยอะนะครับผม เยอะอยู่นะนี่นะถ้าขายก็สิบบาทนี่ เอาอันที่สองก็มาแล้วครับผม นะอันที่สามก็ตรงนี้ครับผม เมื่อวานบ่าวรันนี่มาใส่ช่วงเย็นนะครับประมาณสี่โมงเย็นเนาะ ก็ เหยื่อก็คือหัวอาหารปลาดุกนะครับ ก็จะมัดใส่ใน ตุ้มดักกุ้งเลยนะครับหมานบอตัวนี้ โอ้หมานบออันที่สาม โอ้ ไม่มีกุ้งนะครับผม ป้ามีแต่หอยนะครับอย่างนี้ หอยไม่เอาครับผม มีแต่หอยลูกใหญ่ๆเนาะโอ้ ได้อยู่ กุ้งไม่ได้ไม่ได้เยอะตัวนี้ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ มาวางไว้ก่อนนะครับ โอ้โหอันนี้ครับผมมีแต่หอยเชอรี่แน่นอนครับดูแล้ว โอ้ยเนาะโอ้ โอ้โหเหมือนใส่หอยเชอรี่นะครับ ตุ้มหายครับตัวนี้ โอ้ เอ้ย หวานบ่ โอ้ผมมีกุ้งจากตัว <laughs> ตัวหนึ่งก็ไม่มีแล้วนี่ ไม่หมานเลยครับตัวนี้ ได้กุ้งไปสี่ห้าตัวนะครับ ไม่หมาน อันที่หกครับผม จะหมานบอนะครับ โอ้เอาได้อยู่ครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะได้กุ้งกี่ตัวนะครับมีแต่หอยครับผม อ๋อนี่ มีแต่หอยเชอรี่ครับผม เอา โอ้ยน้อยเดียว พอได้เอา ผสมกันกับ มามาลุ้นกันนะผมว่าจะหมานบอนะครับสำหรับเช้านี้ อันนี้ไม่ได้สักตัวครับผม <laughs> ก็มีครับผมอันไหนบางอันก็ไม่ได้สักตัวก็มีนะ อ่า น่าจะ พอได้อยู่ครับผม วันนี้เห็นน่าจะประมาณสอง สองตุ้มนะ ที่ถูกกุ้งแบบ เอ่อเยอะนะครับแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ อ๋อกุ้งสดๆ ตัวนี้โอ้ตัวนี้ได้กุ้งอยู่สิบกว่าตัว ไม่เยอะครับผมวันนี้ ใส่ทุกวันกุ้งก็จะหมดเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ากุ้งมันจะชินกับอาหารนะฮะ กินอาหารเนาะ ต้องประมาณสักสามวันครับผมใส่ครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะได้เยอะเนาะ เพราะว่ามันได้กินหัวอาหารใหม่มันก็จะเข้านะครับถ้าใส่ทุกวันเนี่ย มันก็จะเข้าน้อยลงเรื่อยๆนะครับ นี่ตัวนี้ครับผมเยอะนะ เยอะตัวนี้ โอ้ อ๋อ จะพอถึงห้าสิบบาทหรือเปล่าครับผมเมื่อวานนี้ถ้าขายก็โอ้ ร้อยกว่าบาทนะครับเมื่อวานถ้าขายนะ นี่นี่ก็คือผลงานในเช้านี้ครับผม ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับผมถ้าขายก็ประมาณเอ่อ ร้อยหนึ่งอ่ะประมาณนี้ครับผมถ้าขายในหมู่บ้านนะ ประมาณร้อยหนึ่งครับผม แต่ว่าถ้าขายในแบบในตลาดเนาะก็จะ ราคาขึ้นไปขยับขึ้นไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่เราจะขายที่ไหนเนาะ นี่ถ้าซื้อแบบในหมู่บ้านก็ร้อยหนึ่ง ถ้าไปขายในตลาดประมาณสองร้อยนะครับนี่ ถ้าไปก้อยขายก็โอ้ <laughs> ได้หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะผม อันนี้หอยไม่เอานะครับ อันนี้ปลากระดี พ่อกับแม่บ่าวรันนี่ก็ออกมาจากในบ้านแล้วครับผม มาจะทำเมนูเช้าอะไรกันวันนี้ นู่นนึ่งข้าวมาเรียบร้อยครับผม เพิ่นไม่ยอมให้บ่าวรันนี่นึ่งนะครับจะนึ่งเองเนาะ ได้ยังมากิน ปิ้งหมูเปล่าวะ โอ้ ไปลุงตุ้ยไปรับดูอ่า กำลังปรึกษาแม่ว่าจะทำเมนูเช้าอะไรกันนะครับ ก้อยก็ก้อยแล้วนะก้อยตำแล้วเหลือคั่วกินครับผม คั่วใส่เกลือน้ำปลารสดีเนาะ
อ้ายพ่อให้บอกเอากุ้งไปให้อ้ายตำเนาะ
อืม น่าจะเชฟอยู่ โพะบอกให้โพะบอก
นั่นแหละเอาตัวเก้าไปแล้วเก้า
นี่ นะ คั่วเนาะ
อืม
กินดิบไม่ไหวครับผม พยาธินะครับ แม่ก็กำลัง อุ่นนึ่งเขียดนะครับผม ที่เหลือจากเมื่อคืนเนาะเขียดน้อยนะครับนี่นะ อุ่นก่อนนะครับ นี่เช้านี้ก็จะ คั่วเนาะ คั่วใส่ หอมบัวเนาะ เพราะว่าตำก็กินแล้วก้อยก็กินแล้วนะครับทอดใส่ไข่ก็ทอดแล้ว อันนี้กุ้งที่บ่าวรันนี่ใส่เมื่อวานนะครับที่เหลือเนาะ ยังกินไม่ทันอยู่ครับผมยังกินไม่หมดอยู่นะครับนี่ เมื่อวานนี้ได้เยอะแข็งเป๊กเลยครับผม <laughs> เอารีบกินตัวนี้ก่อนนะครับ
ใส่ตัวเย็นค่ะ
เดี๋ยวมันจะเสียเนาะ
มันตัวแข็งแข็ง
ตัววันนี้ก็ ยังไม่ได้ทานนะครับ อ๋ออันนี้ก็จะอุ่นลาบด้วยนะครับลาบที่เหลือเมื่อคืนนะครับกินไม่หมดเหมือนกันก็
นี่พ่อมา
โอ้พ่อได้อะไรมาเนาะ ยังนี่ โอ้ พ่อได้ของฝากมาด้วยครับผมปลาเขียดนา การอยู่ใส่นี่ โอ้เขียดนาครับผม อ๋อได้ได้ปานนี้บ่ เออ เนาะโอ้เอาเขียดหน้าไหมปิ้งบ่ อันนี้พี่ชายนะครับผมไปหาเมื่อคืนเนาะ พ่อไปเอาวัวออกที่เถียงปู่เนาะ ก็เลยเอามาครับผม โอ้ เยอะอยู่เด้อนี่เนาะตำป่นแซ่บมากนะครับเขียดนานี่ อันนี้แมงขี้เต่าครับผมแมงขี้เต่าได้สิบตัวนะครับ อันนี้เป็นเขียดน้อยนะครับโอ้ไปหาอยู่ใส่เนาะ
ตัวหลายตัวนี้
เมื่อคืนบารานี่ก็ส่องหาอยู่นะครับหลังเถียงนาแต่ไม่มีนะครับเขียดน้อยแล้วก็เขียดนานี่ไม่มีเมื่อคืนเดินเลาะหาอยู่นะครับไม่รู้ว่าพี่ชายไปหาอยู่ไหนเนาะ
เอ๊ะก็มา
โอ้ เขียดน้อย
เอาดอกนี่
คั่วกุ้งครับผม คั่วใส่น้ำนะครับแล้วก็ ใส่เครื่องปรุงนะครับ กินง่ายๆนะวันนี้ เพราะว่าอาหารเหลือจากเมื่อคืนอยู่นะครับสองเมนูทั้งนึ่งเขียดแล้วก็ ลาบหมูเนาะเหลือเมื่อคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูเสริมนะครับ เอากินสุกบ้างนะครับ เครื่องปรุงก็รสดีครับผมน้ำปลานิดนึง แค่นี้ก็สุกแล้วนะครับ นี่ นึ่งเขียดครับผม เมื่อคืนกินไปแล้ว หนึ่งหมกเนาะเขาเรียกว่าเป็นหมกนะครับผม หมกใส่ใบตองนะครับ อันนี้ ลาบหมูเอา นอนได้คอฟฟี่ เออนอนนะครับ ตื่นตั้งแต่เช้าไปวิ่งเล่นเนาะ สายๆมาก็นอนนะครับ ตุ้งตุ้ยกับนอนหมดตุ้งตุ้ย ตุ้งตุ้ยนอนเฝ้าหน้าเถียงเลยต้องตุ้ยเนาะ เช้านี้ลาบหมู คั่วกุ้งนะครับแล้วก็ หมกเขียดน้อยนะครับ ทานข้าวเช้าครับผม คั่วกุ้งแซ่บๆนะครับ หมกเขียดน้อย
นักเดินนะคะชอบ แค่
อันนี้ลาบหมูเมื่อคืน
ง่ายไปลูกแล้ว
เอา อย่าอื่นอย่า
อาเมียนแล้วจะตามมาสิ น้ำกุ้ง
ผักบะหมี่นะตอนเช้า
อืม
ไม่มีผักกระเดา
เออ พวกเราก็เลยให้ใส่โต๊ะนะมันตรงเนาะ ยังขึ้นห้านะโลกนะ สูงบ่ สูงนะ
ผักกระเดาวะ หืมสูงนะ ว่าจะเอามาเยอะๆครับ ผักกระเดาสูงเกิน
อยากอยู่ในป่าวาด
เฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดก็เป็นนั่นแหละ
เพื่อเราก็ยัง อยู่เฮ็ด ป่าว่า เราก็ดังเนาะ
เบิ่งรวยเฮ็ดนะตอนรวยยัง ไข่เนาะ
ก็คือเฮ็ดราคาเลย
เงิน
ก็ยังส่งอยู่
ไก่
ส่ง
ส่งกับมันยังได้
ปิ้งเขียดนา
อืม